สวัสดีครับเพื่อนชาว biker นี่ผมช่อง BankSpecter นะครับ ก็หลายคนอาจจะบ่นๆผมนะว่าทำไมผมลงคลิปช้าทำไมไม่ค่อยลงคลิปเลย ก็ตามที่เพื่อนเห็นครับว่าช่วงนี้มันบ้านมันรกนะครับ แล้วก็คืองานเยอะไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยดีกว่าเอาตรงๆเลยเพราะว่ามีแต่งานเข้ามานะครับ ก็เลยแบบต้องเร่งๆเคลียร์งานก่อน แต่ว่าหลังจากนี้ก็คงมีคลิปลงบ่อยๆแล้วแหละ เพราะตอนนี้ครับผมได้ไปเอาเจ้าโปรเจกต์ที่ผมทิ้งไว้เมื่อประมาณ2ปีที่แล้วนะครับ กองซากที่เพื่อนเห็นอยู่ตรงหน้านี้ครับนั่นก็คือ Honda C95 นะครับซึ่งเป็นรถของผมเองแทบจะเป็นมอไซค์คันแรกในชีวิตของผมเลยนะครับ คันนี้ผมได้มาตอนประมาณอายุ10น่าจะ17นะ16 17เนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็โหเกือบ15 ปีนะครับที่ได้คันนี้มา ก็หลายคนอาจจะมีข้อสงสัยว่าแล้วทำไมรถมันถึงมาเป็นกองซากอย่างนี้นะครับ คือต้องบอกก่อนว่าเมื่อ 9 ปีที่แล้วนะครับ ก็คือปี 2554 นะครับปีน้ำท่วม 54 นั่นแหละ คันเนี้ย มันเป็นรถคันเดียวนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นผมลืมได้ไงนะครับ ผมลืมไว้อีกบ้านหนึ่งแล้วบ้านนั้นน่ะน้ำมันท่วมแบบเต็มแบบเขาเรียกอะไรอะประมาณเมตรกว่าเกือบ2 เมตรนะครับ มันก็เลยทำให้เจ้าคันนี้มันจมไปหมดเลยนะครับ แล้วผมก็เพิ่งไปเอามาไว้ที่ร้านเมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็มาทำการรื้อเนี่ยแหละการจะทำนู่นทำนี่ใหม่ แต่พอไปเจออะไหล่ต่างๆนะครับ โอ้โหราคาอะไหล่นี่คือแบบคนละโยชน์กับ VFR เลยนะครับ คือราคาไปไกลมาก จากที่ผมขี่นะตอนนั้นนะครับ ราคายังไม่แรงขนาดนี้นะ ลองมาดูใกล้ๆก่อนว่าทำไมผมถึงเอาโปรเจกต์นี้มารื้อทำใหม่นะครับ แต่จริงๆก็ควรทำนานแล้วแหละ <laughs> ก็คือไอ้เครื่องนี้นะครับ อันนี้คือเครื่องเก่านะครับ เครื่องซ้ายเครื่องเก่า เครื่องซ้ายเนี่ยมันคือ C95 อ่ะไหนๆก็พูดถึง คำว่า C95 แล้ว ผมขอแยกจำแนกก่อนแล้วกันว่ารถผมเนี่ยมันเป็น C95 โดยแต่กำเนิดนะครับ แต่ว่าเครื่องที่ผมได้ใหม่เครื่องนี้มันเป็น C92 นะครับ ซึ่งเครื่องนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณพี่คนหนึ่งมากนะครับ ที่เขาไปประมูลจากญี่ปุ่นมาให้นะครับ เครื่องลูกนี้ผมได้มาเมื่อ 3 ปีกว่า ประมาณ 3 ปีที่แล้วแหละ ก็คือผมได้เครื่องลูกนี้มาปุ๊บผมก็จะรื้อทำโปรเจกต์เนี่ยแหละ เพราะว่าเครื่องเนี่ยมันเป็นหัวใจหลัก เพราะว่าผมจะไม่ซ่อมเครื่องเก่า เพราะเครื่องเก่าผมจะเก็บไปเป็นไว้เป็นอนุสรณ์ในการรำลึก ถึงที่เครื่องมันพังนะครับ ก่อนที่ผมจะจอดทิ้งเนี่ยเครื่องมันพังด้วยนะ เหมือนประมาณลูกปืนเกียร์แตกนะครับ แล้วเกียร์มันค้างที่เกียร์4มันเข้าเกียร์ต่อไม่ได้ เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องการจำแนกก่อนแล้วกันว่า C92 C95 ต่างกันยังไงนะครับ โดยรายละเอียดอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเป็นลิงก์แปะไว้นะครับ หรือไม่ก็ทำเป็นคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งเลยแล้วกันไว้อธิบายนะครับ แต่ผมอาจจะไม่สันทัดเรื่องนี้นะ เพราะผมก็ไม่ได้หาข้อมูลมาเกือบ10 ปีแล้วนะครับ คือต้องบอกก่อนว่า C95 เนี่ยมันเป็น รถเครื่องยนต์ 150 cc นะครับ ส่วน C92 เนี่ยมันเป็นเครื่องยนต์ 125 cc ซึ่งภายนอกตัวรถเนี่ยมันแทบจะเหมือนกันหมดเลย คือแล้วก็มันก็จะแบ่งไปอีกนะ เป็นตัว C9295 ธรรมดานะครับ แล้วก็เป็น C9295 Bentley เขาว่า Bentley ดูจากแฮนด์ตัวนี้ครับ ซึ่งไอตัวนี้ก็ rare item เหมือนกันนะครับ นี่ครับ อันนี้คือแฮนด์เบลลี่นะครับ แต่ว่าตัวประกับเนี่ยผมใช้ของรุ่นอื่นมาแปลงใส่นะครับ คือณตอนนั้นน่ะที่ผมทำขี่อยู่นะครับ ตอนนั้นผมทำเป็นแบบกึ่งสายซิ่งไม่ได้เก็บเดิมอ่ะ คืออะไรเดิมมันแพงแพงแบบแพงมากๆเลยบอกไว้ก่อนว่า รุ่นเนี้ย มันแทบจะแพงที่สุดในตระกูลของรถคลาสสิกของ Honda นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมูยักษ์หมูเล็ก มันแทบจะแพงที่สุดแล้วนะครับในบรรดารถคลาสสิกของ Honda แล้วผมจะพูดซ้ำไปซ้ำมาทำไม โดยในส่วนของแฮนด์ตัวนี้มันจะมีความคล้ายกับแฮนด์ 400 นะครับ แต่ว่ามันจะมีความใหญ่กว่า ใหญ่กว่าก็คือใหญ่ตามรถเนี่ยแหละ รถมันก็คือ รถมันจะใหญ่นะครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า C หมู C หมู C หมู นั่นแหละครับ อันนี้คือ C หมูเนี่ยมันก็คือรุ่นเนี้ย มันก็คือ C95 C92 เนี่ยนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีรุ่นที่จำแนกไปเยอะมากๆ มันลึกมากๆนะครับ ในส่วนของนั้นผมขอไม่บอกรายละเอียดลึกเกินแล้วกัน เพราะว่าผมก็ไม่มั่นใจในความรู้ที่ผมมีนะครับ แต่ว่าหลักๆเนี่ยมันก็คือ C92 95 แล้วก็จะมีเบลลี่กับตัวธรรมดานะครับผมขอพูดแบบธรรมดาเลยแล้วกันประมาณนี้นะเบลลี่คือแฮนด์ปั๊มนะครับ ตัวธรรมดามันจะเป็นแฮนด์ยกอะแฮนด์คล้ายๆพวกรถพวก CG JX GTO อะไรพวกนี้นะครับ เป็นแฮนด์ปกติ แล้วก็ดูสภาพรถผม ก็คือของมันครบอ่ะผมก็เสียดายนะครับ เนี่ยอันนี้ก็กองอะไร อันนี้กองแรกนะครับ กองแรกก็จะประกอบไปด้วยพวกฝาครอบเบรกหน้าเบรกหลัง อันนี้อะไรวะ อันนี้ตะเกียบหน้านะครับ เป็นขาไก่ ผมก็รู้ว่าเขาเรียกกันขาไก่ทำไม แล้วก็มีโช้คนะครับ โช้คหลัง นี่อันนี้เป็นประกับเก่านะครับ ประกับเก่านี่ของผมเป็นของ CG มั้งนะ ผมจำไม่ได้แล้ว น่าจะของพวก CG J นะ ผมก็มาแปลงใส่แหละ สมัยนั้นก็ยังติดแบบติดไม่มีตังค์ยังติดแต่งซิ่งอยู่นะครับ คาบูเขา ต้องคาบูเดิม คาบูจานบินเบลลี่แล้วพวกนี้แต่ผมก็ใส่คาบูแดดเลย <laughs> อยากซิ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของ rare item อีกหนึ่งชิ้นนะครับ นั่นก็คือแก๊ปบังโคลนหน้านะครับ อันนี้เป็นแก๊ปบังโคลนหน้า แต่ผมไม่รู้นะว่าเป็นของแท้หรือของเทียมนะครับ แต่ว่ามันเป็นงานเก่ารวมถึงตัวปีกด้วยนะครับกองนี้ก็จะมีแต่อะไรใหญ่ๆนะครับ อะไรหลักๆ แล้วก็มีกระจกด้วยนี่กระจกนี้นะครับ กองนี้ไม่มีอะไรละ แล้วก็กองนี้นะครับ อันนี้ก็คือกระเป๋าข้าง กระเป๋านี้เป็นกระเป๋าแท้นะ เป็นกระเป๋าเหล็กเลย ซึ่งมันจะมีทั้งกระเป๋าเหล็กและกระเป๋าพลาสติกนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่ากระเป๋าพลาสติกเนี่ยมันเป็นงาน reproduct หรือเปล่า แล้วก็ในส่วนของหน้ากากนะครับ หน้ากากก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ งงละสิ อันนี้เป็นรูกุญแจนะครับ ช่องนี้เป็นรูกุญแจ กุญแจเนี่ยมันจะอยู่ที่โคมไฟหน้าเลย ซึ่งมันมีความเป็นเสน่ห์นะครับ ของ C95 92 นะครับ แล้วอันนี้ก็เขาตัวนี้ว่าเขาเรียกกันว่าอกไก่มั้งนะ มันก็คือตัวครอบกองคาบูนะครับเฮ้ยทำไมผมมี ชิ้นเดียวอีกชิ้นนึงอยู่ไหนวะ แล้วก็อันนี้เป็นพวก สายอะไรอะสายเบรก สายคลัตช์ ผมก็รื้อมาเป็นกองๆไว้เยอะไปหมดนะครับ แล้วก็มีชุดสายไฟ นี่ชุดสายไฟเดิมนะครับชุดสายไฟเดิมญี่ปุ่นเลยอะแต่ก็มีการตัดต่อสายไฟ เยอะพอสมควรนะเพราะว่าตอนนั้นผมก็เอามาทำเป็น CDI รถเดิมๆเนี่ยมันจะเป็นระบบทองขาวนะมันจะไม่ใช่ระบบ CDI แต่การทำงานก็จะคล้ายๆกันนะครับ
Okay.
อันนี้อะไรเอ้า อันนี้ทะเบียนจะซุ้มมาอยู่ในนี้ได้ไง นี่ครับแล้วก็อันนี้ เป็นกาบข้างซึ่งมันโดนปลวกนะครับผมเอาไปใส่ในกล่องแล้วปลวกมันก็แทะกล่องนะครับแทะกล่องจนหมดเลยผมก็ไปเอามานะครับแล้วเดี๋ยวต้องเอามาขัดทำการล้างใหม่นะครับซึ่งมันล้างออกนะ เนี่ยเพื่อนเห็นไหมผมก็มีเนี่ย ขูดๆนะครับมันก็ออก โชคดีนะที่ปลวกมันไม่กินเหล็ก <laughs> แล้วก็อันนี้ขาตั้ง แล้วก็คิ้วไฟท้ายนะครับเนี่ยผมเป็นตัวหมูธรรมดานะถ้าเป็นหมูเบลลี่เนี่ยคิ้วมันจะเป็นคิ้วมันจะสั้นกว่านะเป็นคิ้วแบบวงแหวนอ่ะมันเป็นครึ่งอย่างเงี้ยมันมาแค่เนี้ยเป็นคล้ายๆเสี้ยวพระจันทร์นะครับ ของผมมันเป็นตัวธรรมดาแล้วผมก็เอาไปทำเป็นแฮนด์เบลลี่ อันนี้ครอบสเตอร์ อะไรมั่งเนี่ย นี่ไฟอ๋อนี่ไฟหน้าทำไมไฟหน้าเหลือแค่เนี้ย อันนี้มือเบรกขวา แล้วก็มี ดุมหลังนะครับดุมหลัง นี่ หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ นี่เพื่อนๆหลายคนเคยเห็นไหม มันเป็นสวิตช์กุญแจอันนี้เป็นสวิตช์กุญแจเดิมนะครับเดิมติดรถของ C95 เนี่ยมันจะมี6แก๊กแต่ว่า C92 มันจะมี5แก๊กนะครับซึ่งผมเนี่ยเป็น95มันจะมี6แก๊กแต่ปลั๊กเนี่ยปลั๊กผมมีการตัดต่อนะครับคือช่วงนั้นน่ะบอกตามตรงว่าขอให้บิดกุญแจแล้วขี่ได้เป็นจบแล้วผมไม่รู้ว่า มันมีค่ามากนะซึ่งมันแพงมากเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ ดู มุมนี้ดีกว่า นี่นะครับอันนี้คือแก๊กแรกนะครับแก๊กแรกเนี่ยมันจะเป็นแก๊กเหมือนทดสอบไฟมั้งผมจำไม่ได้ละแล้วก็ แก๊กที่2เนี่ยโหแน่นนี่แก๊กที่2นะครับ มันจะเป็น แก๊กปิดกุญแจปกติก็คือสามารถดึงลูกกุญแจได้นะครับ แล้วมันก็จะไปเรื่อยๆเลยนี่เพื่อนเห็นไหมมันก็จะมีจุดนะครับ นี่ไปเรื่อยเลย เนี่ยนี่แก๊ก3แก๊ก4แก๊ก5แล้วก็ แก๊ก6แก๊ก6ก็จะคือเปิดระบบไฟทั้งคัน แล้วก็สามารถดึงกุญแจออกได้ อ๋อโคตรเท่อะไม่น่าเชื่อนะว่ารถสมัยก่อนเขาจะมีแก๊กเยอะขนาดนี้ แต่อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าแก๊กแต่ละแก๊กเนี่ยมันมีหน้าที่อะไรนะครับ แต่เดี๋ยวผมทำเสร็จเนี่ยหรือว่าประกอบรถเสร็จนะครับผมก็จะทำกุญแจเนี่ยให้มันใช้ได้ทุกแก๊กเลยสามารถใช้ได้ทุกฟังก์ชันเลยนะครับนะแล้วก็มาดูที่ตัว โครงรถนะครับอันนี้เป็นล้อ นี่ดุมเดิมนะครับดุมเดิมจะบอกว่ามันใหญ่มาก อันนี้เป็นดุมหน้านะครับ ส่วนนั้นเป็นดุมหลัง ตอนนั้นผมก็ใช้ยางตรงสเปคเลยนะครับ ยางหน้าลายตรง ยางหลังเป็นลายข้าวโพด ส่วนถังนะครับถังก็เป็นถังเดิมทรงนี้เลย มันจะเป็นทรงนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดระหว่าง C92 95 เนี่ยผมไม่มั่นใจแล้วก็ยังไม่ทราบนะครับจำไม่ได้ด้วยว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็ในส่วนของก๊อกนะครับก๊อกผมก็มีการแปลงมานะตัวนี้นะครับ เฮ้ยมันยังหมุนได้อีกเหรอเนี่ย แต่ข้างในน่าจะพังแล้วแหละแล้วก็เบาะนะครับ อันนี้เป็นเบาะแท้ ผมบอกเลยว่าเบาะแท้มันแพงมากนะครับ ตอนนี้ คือตอนนั้นผมซื้ออยู่1,500เองของแท้ ตอนนี้ผมเห็นขายกันโอ้โหไปไกลมาก 7-8 พันหมื่นกว่าก็20,000ยังเจอเลยนะครับ ก็คงมีประมาณนี้นะครับ ซึ่งอะไรกองไว้เต็มหมดเลย แต่มันก็ไม่ได้เยอะมากนะ2กองนะครับ คนละเรื่องกับอะไร NC ผมเลย อะไร NC นี่คือแบบเวลากองทีกองแบบโอ้โหรกบ้านหมดเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ ผมจำไฟไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ลองนะครับ ยังไม่ได้ลองจำดูว่าเครื่องยังหมุนอยู่หรือเปล่านะเดี๋ยวเราลองมาลุ้นกันว่าเครื่องมันจะหมุนไหม อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ลองนะครับ เฮ้ยหมุนด้วย โอ้ กำลังอัดยังดีนะครับ ว้าว ไม่น่าเชื่อนะครับเครื่องนี้ผมทิ้งไว้ประมาณ 2-3 ปีแล้ว เดี๋ยวถ้าเอาขึ้นก็คงต้องแบบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนอะไรใหม่หมดเลยนะครับ ขอลองอีกทีนะ ไม่ได้ยินเสียงนี้มานานแบบนานมากๆ โอ้ ยังใช้ได้นะครับ เดี๋ยวในรอบหน้าผมจะลองต่อสายไฟนะครับ สายไฟ สายไฟผมจะเปลี่ยนใหม่ อันนี้สายไฟญี่ปุ่นแต่ผมจะเก็บไว้นะครับไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเก็บไว้ทำไม สายมันพังหมดละ เดี๋ยวผมจะไปซื้อชุดสายไฟใหม่นะครับ เพราะว่าเครื่องนี้เขายังไม่ทำการตัดสายไฟนะครับ ก็คือมันเป็นแบบเก่าจากญี่ปุ่นเลยอ่ะ นี่นะครับ ปลั๊กยังอยู่ครบหมดเลยนะครับ ปลั๊กตัวต่อนะครับ แล้วก็ผมจะเอา ชุดสายไฟมาเสียบนะครับ แล้วก็ลองต่อแผ่นชาร์จต่อคอยต่ออะไรดูนะครับ แล้วก็ดูว่าไฟมันออกหัวเทียนหรือเปล่า ถ้าไฟออกหัวเทียน แล้วผมก็จะเอาคาบูมาใส่
Okay.
แต่เดี๋ยวดูก่อนว่าจะคาบูอะไรมาลองนะครับ อ้าว นี่ไงอกไก่อีกด้านหนึ่งอยู่นี่นี่หว่า อยู่นี่ นี่ครับมันเป็นคู่ นี่เป็นคู่อย่างนี้นะครับ นึกว่าหายไปละ คลิปนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงนะครับ ฝากติดตามโปรเจกต์คันนี้ผมด้วยนะครับ Honda C95 นะครับ ของช่องผม ก็แต่บอกไว้ก่อนว่า ผมจะไม่เก็บเดิมแบบเดิมทั้งคันนะครับ เดิมทั้งคันคือผมสู้ราคาไม่ไหวจริงๆ คือของมันแพงมาก ผมก็จะหาอะไรที่แบบมันเทียบแล้วใส่แล้วมันโอเคนะครับ แต่บอกก่อนว่าทำเป็นสายซิ่งแน่นอน <laughs> ก็ยังไงนะครับ ขอบคุณเพื่อนทุกคนด้วยที่ดูจนจบนะครับ ก็ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง BankSpecter ไว้ด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าผมจะไปทำอะไรหรือว่า เคลียร์พวกนี้ให้หมดนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
So strong now.